ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับเช้านี้นะครับกับเพจบ้านไร่นายโกครับผม นะครับเช้านี้เฮาก็ ออกมาทำภารกิจนะครับที่ ทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับผมก็ มาให้อาหารปลานะครับผม อาหารปลากันนะครับพอดี ผักบุ้งครับเห็นผักบุ้งเยอะแยะนะครับ ก็เสียไปเลี้ยงปลาก่อนนะครับเพราะว่าปลาที่เฮาเลี้ยงไว้ เป็นปลากินพืชนะครับผม เป็นปลากินพืชนี่ครับเป็น ปลากินพืชถ้าต้องเอาพืชให้มันกินนะครับผม หลักๆมันต้องกินพืชนะครับผม แต่ว่าเพื่อการเจริญเติบโตบางทีเราก็มีอาหารเสริมมั่งนะครับผม มาเบิ่งกันนะครับ แหล่งอาหารของเฮานะครับเลี้ยงปลาแบบเกื้อกูลกัน โยนผักบุ้งลงไปนะครับ สังเกตเบิ่งมันสิกินบ่ นะครับ สังเกตมันสิตอดนะครับผม ต๊อบแท็บต๊อบแท็บต๊อบแท็บครับผมนะครับ เขาเริ่มจะกินแล้วครับผม ถ้าเฮาบ่มีอาหารนะครับหรือเฮาเป็นการลดต้นทุนอีกวิธีหนึ่งนะครับผม ก็เลี้ยงปลาแล้วก็ ให้กินใบผักบุ้งนะครับใบหญ้าไปนะครับ ขึ้นมากินแล้วครับผม กินแล้วต้อมแต้มต้อมแต้มครับผม ตอดแล้วครับ ปลาอยู่นี่ก็ประมาณ 2,000 กว่าตัวนะครับผม 2,000 กว่าตัวนะครับเพราะว่า ออกแม่แพร่ลูกน้ำนะครับเป็นปลาคล้ายๆเป็นปลาผสมผสานนะครับผมก็จะมี ปลานิลปลาในปลาตะเพียนนะครับแล้วก็ปลาสวายนะครับปล่อยรวมกันไว้ นะครับหลักๆคือเป็นปลากินพืชน้ำกันนะครับ แต่ว่าเมื่อนี้เฮาก็สิมาให้อาหารมันคือกันนะครับพูด <coughs> ตัวเล็กๆก็เยอะแยะนะครับผมตัวเล็กปลานิลนะครับผมหวังว่า น้ำมาเพิ่นก็สิออกไปหากินเองเพิ่นนะครับ นี่แหละครับผมเฮามาให้อาหารกัน อาหารเม็ดกันลองเบิ่งนะครับว่ามันสิเช็คปริมาณว่ามันสิหลายปานใด นะครับมาแล้วครับ กับอาหาร เม็ดนะครับผมมันก็คือคนนะครับผม คนนะครับถ้าเกิด กินตั้งแต่เนื้อเลยบ่กินผักเลยนะครับมันก็ได้ โปรตีนแต่จากเนื้อนะครับผมอันตรายนะครับก็ต้องกินผักแน่ ก็เหมือนกับปลานะครับปลากินสัตว์กินพืชเฮา นะครับขึ้นมาแล้วครับ ให้อาหารก็มีความสุขครับผม นะครับชีวิต บ้านๆนะครับก็ นะครับเลี้ยงไว้ดูนะครับ แหล่งอาหารนะครับเราสร้างเองได้นะครับผม นะครับสังเกตเห็นปลาตัวน้อยๆบ่ครับผมมันก็มากินอาหาร แย่งกันนะครับ เฮาก็ให้อาหารนำแล้วก็ให้ ใบผักใบหญ้านำครับมันสิเป็นการลดต้นทุนอีกวิธีหนึ่งนะครับของการสิเลี้ยงแบบปล่อยเขาเอิ้นเลี้ยงปลาแบบปล่อยครับผมบ่แม่นเลี้ยงปลาแบบเลี้ยงแบบเพื่อการค้านะ เฮาก็ สร้างระบบนิเวศให้มันนำนะครับผม มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ปลาสวายเฮาก็มีนะครับ ซูมเบิ่งครับผม นี่ครับความสุข คือการได้เฮ็ดนะครับได้เฮ็ดในสิ่งที่อยากเฮ็ด นะครับผม ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ ซะทุกอย่าง ต่อไปก็มาดูปลากิน ทั่วไปนะครับปลากินเนื้อนะครับปลากิน พืชแล้วก็มาดูปลากินเนื้อปลาดุกนะครับปลาดุกที่ เลี้ยงง่ายโตไวนะครับผม เลี้ยงง่ายโตไวแล้วก็ เนื้ออร่อย นะครับ ครับผม ปลาดุกในบ่อน้อยครับ รอให้มีน้ำก่อนแล้วเขาจะปล่อยลง แยกบ่อต่างหากนะครับผม ตอนนี้เอามาอนุบาลไว้นะครับ ปลาดุก น้ำค่อนข้างจะดำมากเลยนะครับผมตัวขนาดนี้โปมือแล้วครับผม ปลาดุก และอีกบ่อหนึ่งนะครับผมมีอีกสองบ่อมีบ่อหนึ่ง อีกหนึ่งบ่อ นะครับ ปลาดุกเป็นปลาที่ทนทานนะครับต่อสภาพผิวน้ำ นะครับ แล้วก็เนื้อ ปลาดุกนี่จะค่อนข้างจะอร่อย เลี้ยงไว้ดูเล่นน้ำล่ะครับแล้วก็ ไว้เป็นอาหารนำนะครับผม นะครับผมกสิกรรมธรรมชาติ บ้านไร่นายโกนะครับกิจกรรมสร้างแหล่งอาหารนะครับผม สำหรับเพจนี้พบกันแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ